สวัสดีค่ะ รินดาพาร่อนค่ะ ที่มองเห็นด้านหน้าคือสะพานพุทธนะคะ วันนี้จะมารอชมพลุค่ะ พลุจะจุดตอน2 ทุ่มค่ะ สะพานที่เรามองเห็นอยู่ ตรงนี้ก็คือสะพานพระปกเกล้าค่ะ คนก็มารอชมพลุเหมือนกัน ฟ้าสวยเนาะ เราลองเดินไปนิดนึง เริ่มเปิดไฟแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ